หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาเล่นเซอร์นะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เกมนี้เจอกระต่ายครับผม อู้เสียงใกล้จัดอะ โอเคครับผมปั่นไปเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมรอไปช่วยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวนะ เครื่องนี้มันปั่นเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมเพื่อนมันปั่นต่อได้วะเนี่ยผมไม่เข้าใจวะ โอ้โห เพื่อนน่าจะปิงเก้าเก้าเก้านะครับทุกคน โอเคผมวิ่งมาแล้ว เขาเห็นรอยเท้าผมมันนะผมวิ่งอย่างนั้นละ โอ้ เดี๋ยวผมช่วยครับ อือหือ กลับมาซ้ำชัวร์ครับผม ถ้าอย่างนี้ โอ้โห เพื่อนไม่มีแทงหลังด้วยเนี่ยทุกคน เรียบร้อย ตานี้ถือว่าปั่นไฟโอเคนะทุกคนผมว่า แต่ว่าคนนี้น่าจะช่วยยากครับผมเขาอยู่บนเนินอะคือไม่รู้จะช่วยยังไงนะ ก็ต้องช่วยสองคนครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอให้เพื่อนดีกว่า เรียบร้อยติดหินไป โอ้โหเพื่อนๆช่วยยากมากครับผม โอเคน่าจะตายนะครับผมเพื่อนคนนี้ โอ้โห ไม่ได้ครับผม เรียบร้อย อุ้ย ถ้าถ้าเขาไปซ้ำโอเค พูดยังไม่ทันขาดคำ โอเคเจ๊คพาร์คน่าจะน่าจะล้มฟรีนะครับผมช็อตนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะหาจังหวะไปช่วยเพื่อนตอนเขาเติมขวานนะทุกคน เฮ้ยเขาอยู่ไหนโอ๊ย เดี๋ยวไปนม เฮ้ย อุ๊ยอืม ผมคิดว่าไม่โดนนะนะมุมเมื่อกี้ ผมว่ามีโอกาสสูงที่จะแพ้นะครับผมเกมนี้ดูจากรูปทรงและเพื่อนตายแบบตายคนนึงนี่ก็ลำบากนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเออไปเปิดกล่องนะไม่รู้เพื่อนโอเคเพื่อนเปิดแล้วนะได้มีอะไรไหม โอ้ เพื่อนไม่มีพยาบาลนะครับผมคือผมผมเพิ่งจุติเอ่อเดวิดคิงนะครับผมมันก็เลยยังไม่มี perk นะ คือคือเราปั่นไฟเร็วผมขอโซนเลยนะทุกคนทำให้แบบ เล่นยากนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะ <laughs> ส่วนตัวผม ก็โอเคครับว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมก็ น่าจะเหลือน่าจะเล่นกันได้แค่สองคนแล้วนะครับผมว่าเช็คพาร์คน่าจะแบบ ตายฟรีนะครับมันช่วยมันช่วยยากจริงๆนะทุกคนเจอขวานเนี่ย ถ้าขวานได้เฝ้านี่คือมันช่วยยากมากๆครับผม โอเคครับผมเครื่อง เดี๋ยวผมจะเออปล่อยเครื่องนี้ไว้ก่อนนะไม่งั้นเออเขาอาจจะโซนเครื่องได้นะทุกคน ผมว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนเราไม่ช่วยนะทุกคน คือแบบเพื่อนเพื่อนเราไม่ไม่ค่อยล่อนะทุกคนก็ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ถ้าเขาไม่ค่อยล่อก็คือจริงๆอะเพื่อนต้องไปล่อให้ผมไว้เพราะผมฮิวอยู่เพราะเพื่อนเขาเห็นออร่าผมนะ คือเขาต้องไปล่อให้กระต่ายปลาขวานให้หมดนะทุกคน ถ้าผมจุกให้เพื่อนนี่เพื่อนมันจะปั่นไฟไหมเนี่ย จริงๆผมกลัวผมเออจุกให้เพื่อนแล้วเพื่อนไม่ปั่นไฟนะ โอเคครับผมเหมือนเหมือนเขาจะเจอเพื่อนเรานะ โอเคผมรับให้เพื่อนก่อนนะครับทีนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เรียบร้อยครับผม เขาเห็นเราปะ ผมว่าเพื่อนต้องดิ้นเองอะจังหวะนี้ <laughs> เขาบาร์บีคิวมาทำไมเขาเหมือนจะเห็นออร่าผมเลย อันนี้ ยังยังก่อนยังก่อนใจเย็น อุ๊ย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 ทางไหน เอ้ยคนนี้เขาหลอกไฟเป็นนะเนี่ยทุกคน โอ้โหเรียบร้อย กูแตก โอเคครับผมโดนเก็บสี่ครับเกมนี้ ต้องดิ้นเองนะทุกคน อืม สี่เปอร์เซ็นต์นี้ไม่เคยติดเลยนะทุกคน คือจริงๆอะผมก็ดิ้นมาเยอะนะแต่ผมก็เล่นเซอร์หลายตาอยู่ผมดิ้นแล้วผมไม่เคยหลุดเลยสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอเคครับผมเกมนี้ก็แตกนะครับ <laughs> ก็ส่วนส่วนใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับก็ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปละบาย